โรคไม่รู้ โรคไม่รู้เป็นอย่างไร และจะรักษาได้อย่างไร จากการสนทนาพื้นฐานพระอภิธรรมที่มสพ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ก่อนอื่นก็ต้องทราบนะคะว่าจิตเป็นอะไรที่จะต้องรักษา รู้ตัวบ้างไหม ถ้าไม่รู้ตัวก็ไม่ได้รักษาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าจิตในขณะนี้ค่ะกำลังรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏ ด้วยความไม่รู้ความจริง ของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็หลงยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดและมีเราในสังสารวัฏนี่นะคะเป็นเราในแต่ละชาติ ชาตินี้ก็เป็นเราไม่เป็นคนอื่น ตั้งแต่เกิดจนตาย แล้วก็เปลี่ยนหลังจากที่ตายแล้วกรรมใหม่ก็ทำให้เป็นคนอื่น ซึ่งไม่ใช่คนนี้ ซึ่งทั้งหมดในชาตินี้ค่ะ จะถูกลืมหมด เหมือนกับที่เราจากโลกก่อนมานะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ คิดเท่าไหร่ก็ไม่ออก ไม่มีทางจะรู้ได้เลย เพราะว่าหมดสิ้นไปทุกขณะ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่รู้นะคะ ทุกคนรู้แต่ ความตายซึ่งทำให้พ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายกันทุกคน แต่หารู้ไม่ว่าก่อนตายเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นแต่ละหนึ่งขณะ ไม่เคยคิดเลยค่ะ เร็วมากจนไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ ความเป็นจริงของธรรมะเนี่ยค่ะ ถูกปกปิดไว้นานมากจนกว่าจะมีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้นะคะ ต้องรู้จักก่อนว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นใคร เป็นผู้ที่ทรงตรัสรู้ความจริงของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่มีในโลกนี้ จนถึงพ้นจากโลกนี้แล้วก็ยังมีธรรมะอีกหนึ่ง คือนิพพาน แต่ไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะไปเข้าใจเพียงคำ นิพพานแปลว่าอะไร นิวรณะ ไม่มีความติดข้อง ดับความติดข้องหมด ไม่เหลือเลย หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ต้องให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีจริงแล้วเป็นอะไร ไม่ใช่นิพพานแน่นอน เพราะเป็นสภาพที่เกิดขึ้นเป็นหนึ่ง แต่ละหนึ่ง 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 ซึ่งถ้าไม่ได้มีการฟังพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีการไตร่ตรองนะคะ ยากที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยากที่จะรู้ว่าความจริงที่ถูกปกปิดไว้ซึ่งไม่มีใครได้พบเลยมาก่อนสามารถที่จะเริ่มฟังคำต้องฟังนะคะไม่ฟังไม่มีทางที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะฉะนั้นแต่ละคำนะคะฟังแล้วต้องไตร่ตรองเช่นธรรมะ ต้องมีจริงๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสรู้รู้แจ้งตามความเป็นจริงของธรรมะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็สิ่งที่มีจริงนั่นแหละ เรียกอะไรหรือไม่เรียกอะไรนะคะก็เป็นสิ่งที่มีจริงแต่สิ่งที่มีจริงก็ยาวใช้คำว่าธรรมะเมื่อเข้าใจว่าธรรมะหมายความถึงสิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ โรคไม่รู้ความจริงหลงเข้าใจว่ามีเราและมีสิ่งต่างๆ ทุกอย่างตั้งแต่เกิดจนตายความจริงแล้วนะคะหมดสิ้นไปทุกขณะไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะเข้าใจความหมายของสุญญตา ไม่เหลือสิ่งที่มีเนี่ยแค่ปรากฏแล้วหมด ต้องเป็นการไตร่ตรองอย่างละเอียดค่ะค่อยๆคล้อยไปตามสิ่งที่ปรากฏจริงๆ สิ่งใดที่ไม่ปรากฏ ขณะนั้นสิ่งนั้นมีไหม ถ้าจะคิดด้วยการฟังสิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยใครจะรู้หรือไม่รู้ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เมื่อไม่รู้สิ่งนั้นจึงไม่ได้ปรากฏ แต่ละคำนี่ค่ะจริงหรือเปล่ากว่าจะเข้าใจแต่ละคำของพระองค์ว่าธรรมะไม่ใช่เรา ธรรมะไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้นเพราะธรรมะแต่ละหนึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งเท่านั้น ถ้าไม่เกิดก็ไม่ปรากฏค่อยๆฟังไปทีละคำนะคะจนกระทั่งค่อยๆมั่นคงว่าฟังธรรมะเพื่อเข้าใจความจริง เพราะอยู่กับความเท็จความไม่จริงมาตลอดตั้งแต่เกิดจนตายเพราะฉะนั้นฟังความจริงแล้วก็เริ่มรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงถึงที่สุด จึงทรงแสดงว่าสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้แหละเกิดแล้วปรากฏแล้วดับไปไม่กลับมาอีกเลย จริงหรือเปล่า เห็นไม่ใช่ได้ยิน ไม่ใช่พร้อมกันทั้งสองอย่างแต่ความเร็วเนี่ยค่ะสามารถที่จะปรากฏสิ่งที่เกิดดับสืบต่อจนเหมือนเป็นโลกที่กว้างใหญ่นะคะมีทั้งเมฆมีทั้งท้องฟ้ามีทั้งต้นไม้มีทั้งลำคลองมีคนมีพืชมีสัตว์ต่างๆมากมายลองคิดดูค่ะสิ่งใดไม่ปรากฏแม้สิ่งนั้นเกิดดับเพราะเหตุปัจจัยก็ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้แต่เดี๋ยวนี้เองสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้แหละสามารถที่จะอบรมเจริญปัญญาเพื่อรู้ความจริงถึงที่สุดว่าไม่มีเรา นี่แหละค่ะโรคไม่รู้โรคยึดถือสิ่งที่ไม่มีว่ามีโรคเข้าใจว่ามีเราและมีสิ่งต่างๆซึ่งความจริงหามีไม่ถ้าไม่รู้อย่างนี้นะคะก็ละความติดข้องไม่ได้เพราะมีไม่รู้จึงติดข้องแต่เมื่อสิ่งนั้นไม่มีมีปัญญาที่ประจักษ์ชัดว่าสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้แหละความจริงหามีไม่ก็จะค่อยๆคคลายการยึดถือว่ามีสิ่งที่ปรากฏเหมือนไม่ดับเลยเที่ยงอยู่ตลอดเวลา โรคอย่างนี้ใครอยากรักษาบ้างคะ
เมื่อได้ยินว่ามีโรคไม่รู้เนี่ย เป็นสิ่งที่เข้าใจยากที่สุดเพราะว่าแม้ทางการแพทย์ทางจิตแพทย์นะครับไม่ไม่มีใครกล่าวเลยนะครับว่ามีโรคไม่รู้ครับก็จะกราบเรียนท่านอาจารย์ว่าจะค่อยๆรู้ว่าเป็นโรคนี้ก่อนอย่างไรนะครับก่อนที่จะ ได้คิดถึงการที่จะรักษาโรคไม่รู้นะครับ จะค่อยๆรู้ว่าเป็นโรคไม่รู้เนี่ยเริ่มอย่างไรครับท่านอาจารย์
จิตแพทย์เป็นโรคไหม
ตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ก็ต้องเป็นโรคกิเลส
เพราะฉะนั้นใครไม่มีโรค
ผู้ไม่มีกิเลสนะครับ
นั่นน่ะสิคะและใครล่ะคะไม่มีกิเลส
ผู้ที่ดับกิเลสได้หมดก็คือพระอรหันต์ครับ
และคนอื่นนอกจากพระอรหันต์ดับกิเลสได้ไหมคะ
ผู้ที่ดับกิเลสเป็นพระยาบุคคล ที่ไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ตั้งแต่พระอนาคามีลงไปจนถึงพระโสดาบัน
ดับยังไง
มีความเข้าใจความจริงเพราะว่าถ้าอาจารย์กล่าวถึงความไม่รู้นะครับซึ่งเป็นโรคอย่างยิ่งเนี่ยก็คือขจัดความไม่รู้ได้ระดับหนึ่งโดยการรู้ความจริงครับท่านอาจารย์
จะรู้จากไหนจะรู้ได้ยังไงเวลานี้กำลังไม่รู้เนี่ยค่ะแล้วจะรู้ได้ยังไง
ก็ต้องมีผู้ที่รู้และสามารถที่จะดับความไม่รู้ได้เป็นลำดับขั้นเนี่ยแสดงตามความเป็นจริง
ถ้า ค่ะถ้าคนนั้นรู้แล้วไม่บอกใครเลยคนอื่นจะรู้ไหม
ไม่สามารถรู้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นต้องหาต้นต่อมาจากไม่รู้เนี่ยจะรู้ขึ้นได้ยังไงนั่นคือวิธีรักษา
ก็ต้องอาศัยฟังคำของผู้ที่รู้จริงที่แสดงไว้โดยละเอียดนะครับท่านอาจารย์
คนนั้นเป็นใคร
สูงสุดก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นจึงมีพระองค์เป็นที่พึ่งและพึ่งยังไงนะคะ
พึ่งโดยการที่อาศัยคำสอนของพระองค์เนี่ยในการฟังแล้วก็ไตร่ตรองถูกต้องตรงตามความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริงครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ยังมีโรคเต็มไปด้วยโรคกับคนที่หมดโรคแล้วและมีปัญญาระดับสูงสุดที่สามารถรู้ความจริงทุกอย่างเนี่ยมีความต่างกันมากเลยค่ะ
ต่างกันมากมายครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นคำเดียวกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมะกับคนที่ได้ฟังเนี่ยปัญญาเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันครับ
เพราะฉะนั้นต้องฟังด้วยความเคารพอย่างยิ่งในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทรงพระมหากรุณาแสดงแต่ละคำนี้ให้คุณได้เข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อยไตร่ตรองจนกระทั่งสามารถที่จะประจักษ์แจ้งความจริงด้วยตนเองว่าทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนำทางให้รู้ความจริงซึ่งกำลังมีอยู่ในขณะนี้ มิฉะนั้นแล้วสัตว์โลกก็ไม่ได้รักษาโรคไม่รู้แล้วก็ยังคงไม่รู้ต่อไปและคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็รักษาโรคได้นั่นก็ผิดค่ะเพราะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร เป็นผู้เต็มไปด้วยกิเลสมากมายประมาณไม่ได้เลยในสังสารวัฏที่สะสมมาแล้ว